พี่น้อง โอ้ย เนี่ย นี่ครับ รอยเลือดเด้อพี่น้องครับนี่ เป็นลาบรอยเลือดนะครับ ตอนโคโลเกเลนะครับ อีพ่ออีแม่เอ้ยนะครับ นี่ครับ เบี้ยเพี้ยนะครับ เพี้ยสุกนะครับ บีสดคือเก่านะครับ ชุดดิบเต็มรูปแบบเด้อพี่น้องครับ นี่ครับ ตับครับ เบ้ย พี่น้องครับเนี่ย ตับโคโลเกเลครับนะครับ บ่ว่าสิคันแทนานะครับ หรือว่านะครับ 30 กีบนั่นเอง โอ้โห มา ผักของเฮานะครับ ก็มีนะฮะ ตามที่เห็นนี่ครับ จวดก่อนนะครับ พี่น้อง หิวข้าวครับ มาพี่น้อง ขออภัยผู้บ่กินดิบครับผม ข้าวเหนียวพี่น้อง บ่าวมัสพาเพลินนะ มา มาเจ้าที่ครับผม แนวที่มองบ่เห็นครับ ฝากช่องนำเด้อ <laughs> มาน้อง จวด ข้าวเหนียวฮ้อนพี่น้อง รอยเลือดพี่น้อง รอยเลือด เพีย ดู ผักชี ผักชีลาวเด้อพี่น้องครับ เอา เบิ่งกันนะ ใส่ด้วยมือ บ่ได้กินยากครับ ตอนนี้ครับมื้อนี้ นี่ครับ โอ้ ผักติ้วครับ ฟังเสียง นกกาเหว่าพี่น้อง ตัวเก่านะครับ เขาเจ้าเลี้ยงไว้นะครับ โอ้ เหลือง บ่ฟักนะพี่น้อง ฮะ เดี๋ยว 30 กีบครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ครับพี่น้องครับ เพิ่งมานะครับ ทุกอย่างเนี่ยเพิ่งมาเลยนะครับ มาจากลาดลีครับพี่น้อง งัวตัวนี้ครับ คันแทนาพี่น้อง นะครับ รอยเลือดเด้อพี่น้องครับเนี่ย ขออภัยผู้บ่กินดิบครับผม นะครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ครับ เข้ากันมับเลย มีฮอดนกปกนะครับ เขตจังหวัดนนท์นะครับ งามวงศ์วานนั่นเองครับ เป็นหยังจังว่าซั่นนะครับ เขตติดต่อกันเด้อพี่น้องครับ จวด จ้ำน้ำลาบพี่น้องครับ เพื่อพี่เพื่อน้องคือเก่าครับผม สวัสดีครับผม เกือบลืม ฟ้าวเด้อพี่น้อง คลิปนี้ฟ้าวอีหลี ผมนะฮะ แล่นเข้านะฮะ เขียงเนื้อครับ อย่างรวดเร็วเลยมื้อนี้ อยู่งามวงศ์วานซอย 25 พี่น้อง ขออภัยครับ เอา นี่ครับ ตับเด้อพี่น้องครับนี่ เหนียวไหมพี่น้อง แซ่บหลายพี่น้อง ลืมกลืน เนี่ย พี่น้องครับ โอ้ ถิ่มท้ายซะบัดเนี่ย สิบ่เบิดดอกครับ <laughs> เคิ่งกิโลเลยเนาะ ครับพี่น้องครับ อยู่ดีมีแฮงสู่ทุกคนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ มื้อนี้ก็ลาบเลือดนะครับ แต่ว่าเพิ่มเลือดเข้ามาอีกครับพี่น้องครับ แต่ว่าซอยตอนโคโลเกเลบัดเนี่ย เบ้ย คักครับพี่น้องครับมื้อนี้ หมากลิ้นฟ้าเด้อพี่น้องครับ มันๆ ครับ บ่ฉิว เอาพี่น้องครับ ขอให้อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนครับผม เข้ามารับชมนะครับเด้อ บ่าวมัสพาเพลินนะครับ ขอโทษขออภัยนะครับ แนวใดบ่ดีนะฮะ แล้วก็ผู้บ่กินลาบดิบนะครับเนาะ นี่ครับ ตับเด้อพี่น้องครับเนี่ย เด้อ กระเทียมจีบ ผักพายเด้อพี่น้อง ผักกาดหินครับ ผักชีลาวครับ สดเลยพี่น้อง สดเลย ครับผม โอ้ ว้าว แซ่บคัก แซ่บคักพี่น้อง อู้ คักคักพี่น้องครับ ลาบเลือด ซอยตอนโคโลเคเลมื้อนะ